วันนั้นค่ะวันที่ประกาศรางวัลโอ้โหแฟนๆ
แคท
อ๋
แบบ
เออแค
แห่เชียร์
อ
ทบอร์ด
แบบไวรัล
วันต้นเรื่องเหรอ
เวอร์ใช่ค่ะ
เออมาต้นเรื่องเป็นไงบ้าง
ใช่ค่ะหนูก็พูดออกไป
ทำไมตัดสินใจพูดอ่ะแพท
หนูรู้สึกว่าหนูเป็นประชาชนคนหนึ่งที่หนูมีสิทธิ์พูดได้
อ่า
แล้วก็คิดว่า คนเขาก็พูดกันหมดเลยอ่ะมันไม่ใช่แค่หนูมันไม่ใช่แค่อะไรโลกโซเชียลหรือว่าเรานั่งกินข้าวกับเพื่อนทุกคน
อ่า
อืม
ให้ทุกคนแบบ ตื่นรู้ตระหนักรู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่แล้ว
เป็นคำพูดในใจที่เราคิดในตอนนั้นที่เราอยากจะพูดตอนนั้นเลยใช่ไหมอืม
เอาจริงๆเลยนะ หนูนั่งคิดตอนหนูรอขึ้นไป
อ้าวไม่ได้เตรียมมาก่อนเลย
<laughs>
นี่ก็มันรอนานมากแล้ว
คิดตอนนั้นเลย
เออ
หนูก็ไม่มีอะไรทำเล่นโทรศัพท์ก็แล้วกินขนมก็แล้วดมยาดมก็แล้วออกไปเดินเล่นก็แล้ว
อ่า เออไม่แต่
ไม่มีอะไรทำคิดดีกว่าพูดอะไรดีอะไรอย่างงี้
แค่ติ เออ
คือเห็นแบบว่าแต่ละคนพูดแล้วแสดงความคิดเห็นแล้วเราก็อยากใจเราก็ฮึกเหิมอยากจะพูดบ้างใช่ไหม
ก็จริงๆเรารู้สึกว่า เราไม่กลัวที่จะพูด
อ่า
ในสิ่งที่เรามีสิทธิ์พูดอยู่แล้ว
อืม
อ่า
จังหวะนั้นคิดไหมว่าจะมีผลกระทบอะไรตามมาหรือเปล่าเพราะว่าการ call out มันก็มีสองมุมเลยอย่างเงี้ยเออ
มีผลกระทบไหมหรอไม่ได้คิดเลยไม่ได้คิดเลยว่ามันจะมีหรือไม่
ไม่คิดเลย แต่ feedback ที่ออกมามันก็แบบดีมากๆหลายคนก็แบบ support เรา
จริงๆเวลาแบบมันมีหลายคนที่แบบเดินมาพูดเหมือนกันว่าแบบ เฮ้ยขอบคุณมากที่แบบ
อืม
เราพูดออกไป
เออ
เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่คุณไม่จำเป็นต้องขอบคุณเราเลยด้วยซ้ำอะมันเป็นสิ่งที่ นี่แหละคือความจริงที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
speech ตอนนั้นเราคิดมาก่อนว่าจะต้องพูดแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยหรือพูดออกมาเลยจากใจจากความรู้สึกตอนนั้นเลย
ก็หนูคิดณที่นั่งรอตรงนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออคิดว่า
นอกจากคำขอบคุณที่แบบมี feedback กลับมายังมีแบบว่าเวอร์ชันไหนบ้างที่เข้ามาในตัวเราบ้าง
มันก็มีทั้งเวอร์ชั่นที่แบบบอกว่าเราจะไปรู้อะไรหรือว่าเรายังรู้ไม่มากพอหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีตรงนั้นเหมือนกัน
มีก้อนหินกลับมาด้วยเหมือนกันแต่นอกจากดอกไม้แล้ว
อะไรนะคะ
มีก้อนหินมาด้วยเหมือนกันนอกจากดอกไม้ที่ได้มา
มีก้อนหินกลับมาด้วยเหมือนกันใช่ปะ
เล็ก
เล็กๆ
อืม
ๆเราคิดว่าทุกคนตระหนักรู้สิ่งนี้แล้วว่ามันเกิดขึ้นจริงอะ
รับกับ เออ
จริงๆสิ่งที่แพทพูดไปแพทต้องการสื่อสารถึงประเด็นตรงไหนตรงไหนที่รู้สึกว่ามันคือจุดที่เราอยากจะให้ทุกคนตระหนักรู้
เอาจริงๆหนูรู้สึกว่า มันเป็นช่วงเวลาและถึงเวลาแล้วที่ ท่านผู้ใหญ่ หลายๆท่าน ควรจะรับฟังเสียงของประชาชนที่แท้จริง
อืม
มันคือความจริง เขาเรียกว่าอะไรดีอะแล้วเราจะเลือกตั้งกันทำไม
อืม
เราจะเลือกตั้งกันทำไมเราจะให้ประชาชนขับรถออกมาเลือกตั้งกันทำไม
อืม
เราจะ ตระหนักรู้และตื่นรู้กับคำว่าประชาธิปไตยกัน ได้หรือยัง
อืม ตอนนั้นที่พูดเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วในฐานะประชาชนรู้สึกไม่มั่นใจอะไร ในระบบด้วยไหมคะ
อันนี้เล่าตามความจริงเลยว่าเมื่อก่อนหนูเคยเป็นคนที่
อืม อืม
กลัวการออกความคิดเห็น
ครับ
กลัวการที่จะพูดสิ่งนี้ออกมาหนูบอกและบอกตอนนี้เลยว่าหนูเคยกลัวมาก่อนแต่ว่า พอมันถึงเวลาที่เราอ่านเราตระหนักรู้เราเรียนรู้เราเห็นเราซึมซับกับสิ่งนี้มาหลายปีมากๆอะมันเป็นช่วงอายุที่เราต้องแบบ
อืม
มันเป็นช่วงอายุและวัยที่เราเติบโตมาเพื่อเรียนรู้กับสิ่งนี้อะเรารู้สึกว่ามันแบบ มันไม่แฟร์มากๆอะ
อืม
มันไม่แฟร์จนเราเกิดคำถามหลายๆอย่างมันเลยแบบ push ให้เรารู้สึกว่า มันไม่ใช่เวลาที่เราต้องกลัวอีกต่อไป
อืม
เราอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงจริงๆเหรอ
ทุกคนอยากเห็น
อืม
ทุกคนอยากเห็นการเปลี่ยนแปลง
อืม
การพูดครั้งนี้
แพทคิดว่าสิ่งที่เราพูดไปมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไหม
เออมันสะสมมันมีแรงกระเพื่อมที่เกิดการ
หนูไม่ได้คิดว่าสิ่งที่เราพูดมัน จะส่งผลอะไรมากหรือน้อยอะแต่หนูแค่รู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไรดีอะหนูมีความหวัง หนูมีความหวังมากกว่าเราคิดว่าทุกคนในประเทศนี้ จะพูดว่าทุกคนไหมก็หนูคิดว่า
ส่วนใหญ่
คนส่วนใหญ่ในประเทศนี้มีความหวัง
อืม
ถึง
ซึ่งการพูดในครั้ง
ความเปลี่ยนแปลง
นี้ของตัวแพทเองแพทคิดว่าตัวเองได้ปลดล็อกไปในตัวไหม
อุ๊ยขอโทษค่ะ ได้ปลดล็อกไปในตัวไหม
จากที่เคยกลัวเมื่อก่อนไม่กล้าแสดงความเห็นอะไรเงี้ย
ก็ มัน หนูไม่รู้มันจะใช้คำว่าอะไรอะแต่หนูแค่รู้สึกว่า เรา พี่เข้าใจคำว่าแบบ พอเราไม่ได้กลัวอีกต่อไปแล้วอะ มันเรา standby ความไม่กลัวมาสักพักแล้วหนูพยายามที่จะแบบไม่ได้พยายามสิเราเป็นประชาชนคนหนึ่งที่
อืม
เราตื่นรู้กับสิ่งนี้เราอ่านเราไม่กลัวที่จะแชร์ไม่กลัวที่จะออกความคิดเห็นในโซเชียลมีเดียอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันเหมือน ถ้าเป็นการขับรถอะมันเหมือนหนู warm คันเร่งมาเรื่อยๆ แล้วการพูดครั้งนี้มันไม่ได้แปลว่าจะทำให้หนูเหยียบคันเร่งเร็วขึ้น
อืม
หนูก็ยังคง ตื่นรู้กับสิ่งนี้ด้วย speed เดิมไปเรื่อยๆอะไร
อืม อืมแพทมอง
จากที่เรา speech วันนั้นจนถึงวันนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงกระบวนการพอสมควรเรายังมีความหวังอยู่ไหม
หนูยังมีความหวังนะรอเนี่ย2 เดือน <laughs> รอทุกคนรอ
เออ แพทอยากจะบอกอะไรกับคนวงการบันเทิงไหมเพราะว่ามันหลายคนที่ในอดีตเนาะเวลามาแตะเรื่องพวกเนี้ยมันจะมีผลกระทบไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยยุคนี้อาจจะเปลี่ยนไปเราเป็นตัวแทนคนยุคใหม่อยากจะบอกอะไรเขาไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้จะบอกอะไรเหมือนกันเพราะหนูรู้สึกว่ามันเป็นสิทธิ์ส่วนตัวสิทธิ์บุคคล
อืม อ่า
สิทธิ์ ของเขาจริงๆมันเป็นช้อยทางเลือก
อืมแต่ในมุมมองของเรา อืม
หรือว่า วิธีการของแต่ละคนมากกว่าบางคนไม่พูดแต่ไม่ได้แปลว่าเขาไม่ออกความคิดเห็น
อืมอืม
บางทีอยู่ที่โต๊ะอาหารเขาอาจจะพูดก็ได้อย่างน้อยแบบ อย่างน้อย ตื่นรู้และตระหนักตัวมันเป็นอะไรที่ดี
อย่างพอเราพูดไปมันก็จะมีคอมเมนต์ที่ด้านลบบางส่วนเข้ามาเราตั้งรับตรงนั้นมันยังไงบ้างเพื่อไม่ให้กระทบจิตใจหรือหน่อย
จริงๆหนูรู้อยู่แล้วว่า
มันจะเกิดอะไรขึ้น
มันจะมี เกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหนูรู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องมีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบในสิ่งที่เราทำอยู่แล้ว
อืม
ฉะนั้นมันเป็นเรื่องปกติเลยอะว่าแบบไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามมันก็จะมีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบฉะนั้น
อืม
หนูเฉยๆนะ
อืม
ก็คือรับตั้งรับกับมันได้
กังวลเรื่อง
เราสุด
กังวลเรื่องเงินเรื่องอะไรเรื่องงานบ้างไหมที่เราจะต้องทำอะไรเงี้ยอาจจะต้องมีปัญหาในการทำงานบางครั้งบางอย่างกับบางที่กับบางหน่วยงานหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
ไม่นะเพราะหนูรู้สึกว่า เราพูดสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆแล้วมันไม่มีใครที่จะสามารถ โต้แย้งได้ว่ามันไม่จริงพี่นึกออก
อืมอืม แต่หลังจากที่แพทออกมาพูดก็จะพูดว่าคนชื่นชมเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนมีฐานคนติดตามคนอะไรอย่างเงี้ยเออด้วยเนาะ
เออคนชื่นชม
ไม่รู้เหมือนกันว่ามาตรงนั้นมาจากสิ่งที่ตรงนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนกัน <laughs> เออ อืม อืมแต่ก็ เดี๋ยวถือว่าส่งเสียงไปแล้วเนาะ
ใช่เราพูดออกไปแล้วเราไม่สามารถ
เออ เออ
ที่จะ ชักคำพูดกลับมาแล้วย้อนเวลาได้อ่ะ
จ้ะ อืมอืม
มันทำอะไรไม่ได้ต่อให้วันนั้นหนูพูดออกไปแล้ว หนูจะเละเทะอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ทำอะไรไม่
เออ
ก็ยังยืนยันคำเดิมว่าอยากให้เสียง
ได้
เรื่องอะไร
นี้ดังไปถึงข้างใน
นี่แหละ
ไม่รู้สิ
อืม
เขารู้อยู่แล้วแหละ
เออ
อยากให้เสียงเรามีค่า
มีอยู่แล้ว
เออ
ไม่รู้ว่าจะเรียกว่ามีค่าไหมอ่ะหนูรู้สึกอย่างที่พูดกับพี่ตอนแรกๆเลยว่าหนูก็คือ
อืม
มนุษย์คนหนึ่งประชาชนคนไทยคนหนึ่งจริงๆที่แบบ
จ้ะ
หนึ่งสิทธิ์เสียงของหนูก็มีสิทธิ์เท่าหนึ่งสิทธิ์เสียงของพี่ๆหรือว่าทุกคนเหมือนกัน หนูขับรถไปเลือกตั้งเหมือนกันหนูนั่ง
จ้ะ เออ
scroll โทรศัพท์อ่านข่าวเหมือนกันเหมือนกับทุกคนทำหนูนั่งฟังข่าวเหมือนกัน
อืม
หนูเสียภาษีเหมือนคนปกติเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยมัน
จ้ะ
แค่นั้นเลยอ่ะ
จ้ะ จ้ะโอเคมาลุ้นกันอีก2 เดือน
ถ้าเป็นอย่างนั้น
ลุ้นกันค่ะ2
โอเค
สุดท้ายแล้วอยากให้เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรถ้าวันนี้ได้พูดอีกที
เดือน
ถามยาก
โอ้โห
โอ้
โจทย์ใหญ่มาก
วันนี้เรา
โหเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรเรารู้กันอยู่แล้วว่ามันมีจุดโหว่เยอะมากหลายๆ
โจทย์ใหญ่ อันนี้โจทย์ใหญ่มาก
อืม
อย่างที่มันมีความหละหลวมอยู่บางอย่างถ้าเป็นไปได้เราก็มีความหวังว่ามันจะ strong มากขึ้น
เออ
มันจะ push สิ่งดีๆขึ้นไปมากขึ้นเรารู้สึกว่าประเทศเราคนไทย มันมี quality นะพี่
อืมใช่
เรามี quality มากๆเลยอ่ะ
ใช่
มันแบบ
จ้ะ
จริง
ความหวังเป็นอะไรที่ทำให้เรา alive อ่ะ
โอเค จ้ะ
โอเค
โอเคขอบคุณค่
เอามงมาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ะ
สวมมงให้
ะ
แพชยา
น้องค่ะ
เอามง